สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีลำเพลิน Official นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องชายที่เราพลัดพรากมาการนานแสนนานนะฮะ
อ้าวสวัสดีครับโอ้โหกล้องสวัสดีครับ
เอ้า ผิดคน
รออาบน้ำอยู่
ผิดคน เป็นไงบ้างครับ
ว่าไงครับ
เป็นไงบ้างครับ ไม่เจอกันนานแล้ว นี่นะเจ้าของบทเพลงอะไรนะน้าคงน้อยใช่ไหมที่ร้องบนคอนเสิร์ตอ่ะ
ใช่ใช่เออใช่
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
ลาบวัวลาบวัวครับ
ลาบวัวทำไมต้องว่ามันมันมันลาบหมูลาบ
ครับ อืมมันไม่ได้งานกินดองมันต้องลาบวัวอย่างเดียวไหมพี่
ไก่ลาบอะไรไม่เหรอ เหรอก้อยได้ไหมเปลี่ยนเป็นก้อยได้ไหม
ได้ได้
เออเราต้องต้องต้องเปลี่ยนเป็นก้อยนะอืมเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
<chuckles> อืมหนาไหวไหมเพิ่งตื่นครับ
โอ้โหทำหน้ามาไหนเนี่ยเราหันข้างนี่หันข้างนี่โอ้โห
หน้าแบบเพิ่งตื่นนอนนะพี่
อืมอันนี้กี่คิวเนี่ย
ฮะ
อันนี้กี่คิวเนี่ย
เยอะมากเลยหันไปดู <chuckles>
ไม่ใช่แล้วอีกกี่คิวเนี่ยถึงจะได้อาบเนี่ย
คิวสุดท้ายนั่นแหละ
อืม
ห้าหกเจ็ดคิว
มาเลี้ยงผมกันเลยไปในนานที่ผมจะมาเนี่ยเนี่ยของกินเยอะแยะเลย
เยอะไหน ไปเดี๋ยวพาไป
เอาวันนี้ไม่ไม่ได้ถ่ายเอ็ม
ไปกินเลยเหรอพี่
วี ของ อืมไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ไปไม่ได้ตื่นมันมาเรียกอยู่ไอ้เงาะมันมาเรียกอยู่
เอ็ม วี ฮะ เนี่ยเขากำลังถ่ายอยู่เนี่ย
ฮะ
เขากำลังถ่ายเนี่ยไปถ่ายหน่อยไหมไปดูหน่อยไหมหรือเราอาบน้ำก่อน
ถ่ายเสร็จยัง อาบน้ำก่อน
โอ้ยอาบน้ำก่อนมันก็มืดก่อนพอดีอะ
อาย โอ้ยมันอายเนาะน่าจะเข้าหน้ากล้องจะได้หน้าเขียวๆไหมเนี่ยหน้ายังเขียวเลย
เออผมเห็นคุณนอนหลับแล้วผมจะปลุกคุณแล้วผมเกรงใจเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับพี่พี่ก็
ปกตินะถ้าผมมาปุ๊บคุณต้องลุกให้ผมนั่งนะ
อือฮึไปไป
<laughs> หลอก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 เอาเป็นไงเป็นไงอัปเดตชีวิตหน่อย
ไปตลาด เรื่อยๆคิดถึงคิดถึงพี่
ทำไมต้องคิดถึงพี่คิดอะไรคิดถึงพี่อะคิดอะไรกับพี่ไหมเนี่ย
คิดถึง เออไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
เพิ่งเจอกันไม่กี่วันเนี่ย
ไม่กี่วันอะไรนานแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบหก
เนาะ
สิบหกพฤศจิ
อืม
เออมีอะไรอัปเดตบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ไม่มีนะ
เออ
ครับก็มีวงอ่า
ทำไมคุณห่างหายจากวงการโซเชียลไปนานจังเนี่ย
ถ่ายอยู่วันละสองคลิปมันเหนื่อย
เหนื่อยอะไร
มันเหนื่อยมัน
นั่งรถบัส
มันไม่ได้นอนใช่ผมก็เลยไม่มีเวลา
อืม อืม
ไม่มันอัพช้าด้วยแหละผมก็เลยขี้เกียจ
และอันเนี้ยเป็นโทรศัพท์คุณมีปัญหาตั้งแต่นานแสนนานแล้วเนี่ย
จะถ่าย จะซื้อใหม่แล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้โทรศัพท์โปรอะไรเนี่ยโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวให้ให้เขาสมัคร อันนี้ Apple
อ๋อ Apple
Apple Oppo
Apple Oppo
ซื้อใหม่แล้วจะถ่ายแล้วทีเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันอัพช้ากว่าเขาไงมันมันมันช้าเนี่ยมันดึงสัญญาณช้า
อ๋อ แต่ก่อนนี้อยู่เต็นท์เล็กเดี๋ยวนี้อยู่เต็นท์ใหญ่โอ้โหพัฒนาขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้มาอยู่เต็นท์ใหญ่ พัฒนาขึ้นไหม
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาลดเต็นท์
อ๋อเต็นท์รวมเต็นท์รวม
เขาลดเต็นท์ให้มาอยู่หมอลำมาอยู่รวมกันครับ
ดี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 จะได้มีอะไรจะได้ดูแลกันของจะได้ไม่หาย
ใช่ อืม อืมหนาข่อยไหมกล้องไหมคือขาตัวตาย
เอาแล้วเดี๋ยวไปพาผมไปหาของกินหน่อยเนี่ย
เออไปพี่
เอาไปแล้ว
ไปกว่าจะได้คิวอาบค่ำๆก็ได้
เอออาบตอนไหนก็ได้หรอกทุ่มทุ่มนึงยังทันเลยใช่ไหม
ซื้อใหม่แล้วเราให้น้อง
เออแต่งหน้ามึงทาปุ๊บแป๊บเดียวโอ้โห อันนี้จากผู้ใครผู้สนับสนุนให้ครับเนี่ย
เสี่ยว
ฮะ
ซื้อเอง
อ๋อเหรอ iPhone อะไร
สอง Pro Max
สิบสองนี่อันนี้ใช้ประมาณนี้ดีแล้วเออประมาณนี้ดีแล้ว
อืม พอได้ใช้ไง
เอออันนี้ซื้อสดหรือว่าซื้ออะไร
ให้น้อง ที่สุด
อืมอะไรนะ
ให้น้องสมัครไอ้นั่นให้อยู่ใช้ไม่เป็น
สมัครอะไร Apple ไอ
สมัคร Apple อะไรไม่รู้
ดี แล้วคุณก็จดจดรหัสไว้ดีๆนะ
ฮะ
จดรหัสไว้ดีๆจำรหัสเออ
จำจำไม่ได้ใช่ไหมพี่ อ๋อ
จำไม่ได้ไม่ใช่
จำจำจำ Apple ไอ ดีแล้วก็จดรหัสไว้
ใช่เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรมันจะได้ง่ายไง
อ๋อ
แบบว่าสมมติเครื่องผมหายเงี้ยสมมติเครื่อง
iPhone
iPhone ผมหายเนี่ยผมตามได้หมดเลย
เหรอตาม Apple นะ
จริงจริง
เหรอ
อ่า ผมตามได้ตลอด
ถ้าเราทำยังไงอ่ะเราทำยังไงเลือก
ไอ ไม่ใช่มันก็ Apple ไอ ดี อะลง Apple ไอ ดี
เราทำไง
แล้วก็มันมีวิธีการของมันอยู่แล้วแหละ โอเค
ไม่ ถ้าเกิดว่า ทีนี้ผมจำเมลก่อนไม่ได้นะพี่ผมให้น้องสมัคร
ก็สมัครเลย
สมัครใหม่ใช่ไหม
เออให้น้องไหนอะ
ไม่แล้วแล้วเบอร์เก่าอ่ะ แต่ว่าใช้ยังใช้เบอร์เก่าหนึ่ง
ได้ก็เปลี่ยนแค่เมล
ไม่ เปลี่ยนแค่เมลแต่ว่ามันมันมันเอาเบอร์ใหม่นะสมัครถึงจะสมัครได้
อันนี้จะใช้เบอร์ใหม่หรือเบอร์เก่า
เบอร์ใหม่
ก็เออหรือเบอร์ใหม่
แต่ว่าถ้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 าโทรศัพท์มาแล้วก็จะใช้เบอร์เก่าไว้
เออเดี๋ยวค่อยคุยกันเราออกสื่ออยู่โอ้โห
เอาไป ไม่ไม่ผมไม่รู้ไงไม่เคยใช้
เหรอเหรอแล้วแล้ว
แล้ว สแกนหน้าลองสแกนหน้าไปสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีเปาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
ลองสแกนหน้าลงไป
บอก
สแกนหน้า
ไปบ้าง
มันสแกนได้
สแกนหน้า
อืม
ยังไม่มันยังไม่ได้เปิดอันนี้เลยยังไม่ได้กันซีนเลยเลยเนี่ย เล็กโซนเล็กซีนยังไม่ออกเลย
มันสแกนไง
เออเดี๋ยวค่อยทำ
เออไปไปกินข้าว
บอแมนก็เอามาเบิ่งลองอ๋อ
อาบน้ำ
อืม
บอมาเช็คเบิ่งว่าสแกนได้
สแกนได้
อันที่มันสแกนไม่ได้คืออีพวกนั้นมันพัง
อืมเนี่ย
มันขายถูก
อืม
อันนี้มือหนึ่งหรือมือสอง
ไม่ใช่รหัสไว้หรอปะ
เอาไปแล้ว
ก็นี่มือหนึ่ง
อ๋อซื้อต่อเปาเหรอ
ไอ้ยมือสอง ก็ซื้อตอบของพี่สุ
อืม
พิสุ
สายใย
อืม
สูตรจะซื้อสิบห้า
ดีแล้วยังเรามันยังไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะไง
อืม
สแกนไปเลย กี่จิกเนี่ย
เปิดเหรอ
นี่สแกนได้เห็นไหมล่ะ
สแกนเลยหมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวาก้มหน้าเดี๋ยวหมุนดิ
เออมึงเหมือนเป็นไว้มันเต็มเห็นมันเต็มช่อง
หมุนไปดิหมุนซ้ายขวาขยับซ้ายขยับขวาไป
เออเห็นมันเต็มช่องเลย
เออนั่นแหละ นี่นะฮะมือใหม่ ใช้ Apple
แค่ iPhone
ใช้ Apple มาตอนนี้มันเป็น Apple
อืม
เออเรียบร้อย
จบแล้วสแกนได้
สแกนอะไรได้บ้างนี่
เออ
สแกนได้
โอ้สุดยอดครับ
เออเรียบร้อย
นั่นแหละจบไม่ต้องสแกนแต่ใส่แมสหรอกไม่ได้ใส่แมส
อืม เราไม่ได้เป็นโควิด
เป็นโคกระบือ
<laughs>
หาอาบน้ำกัน
เออ
ไปอาบน้ำคิวเงาไปกินเขากันหรอก
อืมอืม
อาบน้ำเหลวกันเลยห้องเปล่า
นี่ไอ้ ถ้าไอ้ตรงสถานีรถไฟก็มีที่ห้องน้ำ
แซมไปหาบางในงานวันนี้ทีมเนี่ย
สถานีรถไฟมีห้องน้ำอยู่
ยังก็ นี่แหละเออสิไปเปลี่ยนฟิล์มเป็นสีเช็ด
อืม
มันมีสิ่งเก่าอยู่
ขอบคุณพี่สาวใจดีมากเลยคร
เอัอ
บ
เอาเอา
พี่แซม
เอาถ่ายรูปปกกันลูก โอ้ยโอ้ยถ่ายรูปปกกัน
อ่ะ
หนึ่งสองถ่ายรูปปกกันนี่แบบว่าเราแบบว่าพี่เอาโทรศัพท์มาให้หนึ่งสอง
ฮะ หลอกเขามาดูอีกละ อ่ะ
เอาก็หลอกคนดูไง
อะไร
เออขึ้นปกไว้ก่อนไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว หนึ่งสอง มองหน้ากันดีใจดีใจ โอเค
มีอัน
เคสเคส
มีอันเคสเก่ามั้งเดี๋ยวใส่ได้เหรอใส่ได้เหรอ
เออจะ
โอ้ยขอบคุณครับ ไม่ก็เคส
จะได้ประหยัดเงินซื้อ
เคสอันเก่าเลยของพี่สุ
อะไร
เนี่ยประหยัดเงินซื้อใช้เคสนี่แหละ
เออไปโอ้ย
เวลาสู่สายใจเห็นปุ๊บว่าโทรศัพท์ฉันนี่วะ
โอ้ยมิกกี้เมาส์
นี่แหละเข้ากันหน้ากับตาเห็นไหมเนี่ยกับเสื้อเนี่ย
ก็ใส่ไปก่อนไง ใส่ก็ไม่เห็นขอบแล้ว
อืม
นี่นี่
จบ
ไม่ต้องซื้อไม่หรอกเปลืองตังค์นี่แหละ
มิกกี้เมาส์
<laughs> โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยนี่มันเสื้อมันผู้ชายอยู่เนี่ย
<laughs> มิกกี้เมาส์มันก็ผู้ชาย มันก็ผู้ชายมิกกี้เมาส์อ่ะ อ้าวผมรอคุณอยู่เนี่ย
ฮะ
คุณจะเลี้ยงอะไรผมเนี่ย
ไปพาไปกินอะไรก็กิน
โอ้โหกินอะไรอ้าวกด <laughs> คิดถึงกดจังเลย
นั่งรถบัสนั่งรถบัสนั่งรถบัส
กด
ประหยัดประหยัด
อ๋อดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเป็นไงบ้างครับกด สบายดีเนาะ
ประหยัดตังค์ซื้อบู้
อืมไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไปไหนจะไปไหน
อ่าพี่แซมจะพาพี่ไปหาอะไรกิน
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับ
สู้ๆ เอ้ยรอผมก่อนสิ
หน้าแบบป่วยมากเลยมาถ่ายคลิปอะไรเนี่ยโอ้ย
เออเดี๋ยวใส่แอปให้
ใส่แอปฟิลเตอร์ให้หน่อยนะ
เออนานๆทีผมจะมาเนี่ย
เออ
ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยเนี่ย
เออ
เป็นเกียรติ <laughs> สาว
ไปถ่าย story เป็น story ตามที่ชีวิตเลยปะเนี่ยขึ้นภาพหัวขึ้นอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ เซอร์ไพรส์แซมน้องแซม iPhone เป็นไงโอเคป่ะ
จะ
เอาคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ iPhone นะครับ ออกคลิปยังนี่ iPhone นี่ออกคลิปยัง
ยังยังไม่เคยใส่
เฮ้ยออกออกครั้งแรกเลยดีใจ
เออ
แค่นี้แค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก่อน